โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่องสามสอง December กันทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้เรามาจัดกันสักหนึ่งเกมกันดีกว่านะหลังจากที่ผมก็ไม่ได้ลงคลิปค่อนข้างจะนานเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเกมจอมโจรคิดเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะได้ลงกันไหนก่อน <laughs> อ้าวพาไปก่อนหนึ่งทีอุ้ยเอาว่ะแล้วโดนไล่ว่ะ เพื่อนเราเจอเป็นพี่ชายไข่ส้นสูงนะหรือว่าละกามาล่ะครับ เขาน่าจะไข่ลงไข่ผมว่าไม่ไข่เหรอไม้เหลียวด้วยจ้ะไม้ไข่ไม้แล้วอ่ะน่าพับไปก่อนหนึ่งทีอืมอิชากวาคนนี้เหมือนจะประมวลผลนานไปหน่อยนะ <laughs> เหมือนจะประมวลผลนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้องเด็กน้องเด็กสวยมากสวยมากครับ ก่อนอื่นเลยเหมือนผมรู้ข่าวมาแล้วว่าตัวอิชากวาเนี่ยโดน nerf ไปแล้วนะครับเพื่อนนะอย่างนี้ก็น่าจะจุกง่ายขึ้นนะพับไปก่อนหนึ่งที เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ครับคุณพี่เออเออมันหนืดเกินผมไม่มีได้แฮชเออโดน <laughs> ยังไงครับยังไงครับพี่พี่ชายโอ้พี่จะหลอกไฟผมอย่างนั้นเหรอ พี่จะบอกหลอกไฟคนอย่างผมอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวพี่จะโดนนะครับเดี๋ยวพี่จะโดน อ้าวก่อนอื่นเลยผมส่งลูกน้องมาก่อนอ๋อลูกน้องบังให้ผมด้วย นี่งานตีมาก็แก่บ้านลุงชัยนี้ผม เสียกล้องไปแล้วถึงสองอันนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่ายังเหลืออีกอันหนึ่งจ้าหนีลงไปก่อนเลย ช่วยด้วยลูกของข้าใครเด็กจ้า เราพับไปเลย เราพับไปเลย อันน่าหลอกอะต้องพังอะไม้อะอันนี้พังให้ด้วยพังให้ด้วยน่ารักมากสวย สวยพริกสวย ผมมาคราวนี้ผมว่าไม่น่ารอดแล้ววะ น่าน่า นี่โอ้โหไม่รอดจริงว่ะเสียดายว่ะถ้าผมมีไดฮาร์เนี่ยน่าจะเคาน์เตอร์ตัวนี้ได้อยู่นะโอเคผมตอนนี้ผมก็นั่งเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราคงให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยผมหน่อยนะใครก็ได้ไปช่วยผมนักคริกเก็ต เกมนี้เรามีนักคริกเก็ตด้วยนะครับเพื่อนๆนะว้าวสวยงามว่ะเข้ามาแบบไม่เสียแผลด้วย ช็อตเมื่อกี้น่ากลัวอยู่นะถ้าเขาบิงอะ โอ้เอาบอกอุ้ยนักคริกเก็ตสวยมากมีการตี cancel ให้ผมนะ แน่ยังไงอุ้ยมีการบล็อกให้ผมหนึ่งทีนะอย่างงี้ผมต้องรีบไปละ ยังไงครับพี่พี่จะมาไล่ผมนะครับคุณส้นสูงน่ายังไงอะยังไงอะปั๊บหมดไม่สนลูกใครมาดิ นี่ยังไงครับพี่ พี่โอ้พี่จะ shopping mall ไหมล่ะโอ้โห shopping mall หมดเลยเหรองั้นผมเปลี่ยนไม้ก็ได้พี่ แล้วตอนนี้เครื่องถอดแล้วฮะเหลือหนึ่งเครื่องแล้วจ้าอ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวเขารู้แล้วอ่ะเขาว่าเขาเขาไม่ควรมาไล่ผม <laughs> เพราะผมมันเป็นตัวช่วยนะมันจูงง่ายนะครับนะแต่จริงตัวใครเด็ดหรือว่าตัวนะอ่าอะไรนะนักข่าวเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นเล่นแบบเล่นง่ายนะแต่เอาจริงถ้าเอามาใช้ adapt อะไรหลายๆอย่างเนี่ยต้อง co กับทีมจะดีกว่านะครับถ้าเล่นโซโล่เนี่ยผมว่าเล่นยากไปหน่อยวะ โอเค ก็ดูรูปร่างหน้าตาตัวใครเด็กกันด้วยนะ ความสวยของนางเนี่ยทำให้ผมต้อง ล้างตู้กันเลยทีเดียวโอ้ผมบอกเลยล้างตู้คมๆน่าแล้วใครยังไม่ดูคลิปล้างตู้อย่าลืมกดดูคลิปล้างตู้กันด้วยก่อนเลย น่าเหมือนอีชาควายกันมาไล่เครื่องนะแล้วก็มามีการจุดเครื่องมาเรียบร้อยกันแล้วนะครับจังหวะนี้มันคืออะไร มันคืออะไร ทุกคนคงง่ายอ๋อผมรู้แล้วมันคืออะไรมันคือไม้เท้านักมายากลยังไงเราเหมือนประตูฝั่งซอยคนรวยเนี่ยจะมีการเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะการอยู่แถวๆบ้านเล็กอย่างนี้ผมช่วยยังไงล่ะแจน แต่ว่าผมมีตัวกล้องที่ช่วยจากเก้าอี้อยู่นะอ้าวว่ะแล้วกาบโดนผมเลยนี่ไงนี่ไงผู้ถูกเรื่องให้ผิดหวังไงมันเกี่ยวอะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่เกี่ยวเลยเรื่องเอด้าเอาไงดีครับคุณกีเกต ช่วยได้ไหมจะช่วยได้ไหม ช่วยได้หรือเปล่านี่ ทำอะไรอ่ะพี่วัยรุ่น เฮ้ยวัยรุ่นนำรวยนี่ช่วยไหมช่วยไหมล่ะช่วยไหมล่ะ น่าผมติดไทยนะถ้าช่วยได้ติดไทยนะนี่ มีการบล็อกแม้หนึ่งทีด้วยนะครับโดยการติดไทยนะครับเคผมไม่รู้ว่าจะได้ออกประตูทันหรือเปล่านะใช้ตอนนี้ด้านบนกายผมเนี่ยนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆเฮ้ยรถไฟ อย่าเพิ่งทำแบบนี้รถไฟ โอ้โหรถไฟยังไม่มาโชคดีไป <laughs> โอเคผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่า
あ
โอเคผมเราก็มาต่อกันในของเกมที่สองกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะหลังจากใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมในการกดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับผม มาตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยกันแล้วนะครับแต่ที่เราเจอก็คือด่านไชน่าทาวน์นั่นเองบอกกันเลยว่าด่านนี้เนี่ยผมเคยทำโบมคอมโบคอมจอยรีจอยคันซิวกับแฟนผมไว้ใช่ไหมแต่วันนี้ผมมาคนเดียวนะ เฮ้ยซูจิคนหล่อคนนี้เกมเมื่อกี้ใครเดรอดออกประตูใช่ไหมเกมนี้ผมก็จะรอดออกไปได้เหมือนกันนะเพื่อนๆแต่จริงผมลืมแล้วนะเสียงชูจินี่ทำไง <laughs> ลืมไปหมดแล้ว เกมนี้ผมจะต้องรอดออกจากประตูให้ได้นะเพื่อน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 นะ แต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเกมนี้เนี่ยเราจะเจอในของของแม่มดแห่งความฝันนั่นเองนะเขาก็อยู่ใกล้ๆเราด้วย ฉันต้องขึ้นมาบนชั้นสองนะเพื่อนๆก่อนที่ผมจะโดนสาปก่อนอื่นเลยทหารรับจ้างมีการโดนสาปไปเรียบร้อยแล้วผมขอเก็บคำสาปหน่อยโอ้ มันอยู่แถวนี้ เป็นอะไร <laughs> มันเป็นอะไร โอ้ยตอนนี้เพื่อนเราโดนตีของแผลไปเรียบร้อยแล้วนะมาผมเก็บคำสาปเรียบร้อยแล้วเอาไว้ล้างสาปให้นะแต่จริงนะอีฟโดนของแผลไว้อย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นนะอีฟแบบฝึกเล่นนะครับ แล้วก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับเพราะว่าที่ผมกดมาเนี่ยเป็น Quick Match หรือว่า Q คิว เอ็ม นั่นเองก็คือโหมดทั่วไปนั่นเองนะครับไปซีเรียสมากครับบางคนเอาอาจจะมาฝึกอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเราไปซีเรียสมากๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ถ้าเราอยากจะซีเรียสผมแนะนำว่ากดสี่ไปเลยดีกว่านะครับ กดมาคนเดียวที่ผมไม่หวังอะไรมากทีละ โอเค มาเดี๋ยวเรามาช่วยเจ้าของรับจ้างนายอิฟกุปดาดีกว่าเนี่ยไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปช่วยเนี่ยผมจะต้อง roleplay เป็นอะไรนะ อะไรนะชุยจีนะครับ <laughs> ผมต้องแอบโอ้มันถีบผมแล้ว โดนหนึ่งที แล้วผมมีได้ฮะ แต่ผมไม่กด นี่นี่โอ้ยแจ๊ส แจ๊สอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรตึงอุ้ยแจ๊สอะไรพี่ พี่อุ้ยพี่แม่งโคตรตึงอะพี่ทำไปก่อนหนึ่งทีแล้วคือแบบถ้าให้ผมเล่นนะเดี๋ยวผมจุกเลยโหพี่ไม่พี่ไม่ให้ผมเล่นไงโหพี่ใจร้ายไงโอ้ มาเดี๋ยวเราไปฮิวกับเพื่อนหน่อยดีกว่า ไหนอยู่ไหนครับผมผมอยากฮิวเลือด จะจะอ้าวแล้วทำไมล่ากมาแถวนี้อีกแล้วอ่ะพี่เชย อ้าวอ่ะแล้วผมต้องอยู่กับนายอิฟตลอดไปใช่ไหมพี่ชายมาเดี๋ยวผมฮิวให้ไหมโอ้พี่ชายปิงนี่เองพี่ชายน่าจะให้ผมเล่นนะพี่พี่ชายปิงเนี่ยโอ้โหแต่มันมาแล้วเลย เมื่อมาถึงความฝันมาแล้วนะ <laughs> ยังนะยังไม่โดนอย่าทำแบบนี้นะคุณแม่มดแห่งความฝัน นี่ผมจะส่งคุณไปต่างโลกนะแต่ผมไม่มีคอมโบคอมจอยรีจอยกันฟิวแต่เองอันอื่นเลยโอ้มีการจับไปแล้วนะผมก็เข้าวาร์ปไปก่อนอีกทีหนึ่งตอนนี้ผมต้องหาเพื่อนฮิวก่อนนะเพื่อนไม่รู้อยู่ไหนไม่มีการส่งสัญญาณตอบรับจากเลขหมายการเรียกเลยไม่รู้อยู่ไหนกันเนี่ยเล่นกันแบบไม่คุยอะไรกันเลย <laughs> นี่เราเจอเพื่อนแล้วนะเพื่อนๆ โอ้ฮิวไหนครับทุกพี่
เออลูกพี่ฮิวให้ผมนะ โอ้โหเดินมาครึ่งท่อนวันไม่จะเจอเพื่อน <laughs> เล่นกันแบบ
ตั้งตั้งใจเล่นเกินไม่มีใครส่งข้อความอะไรเลยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 มาทำอะไรกันตรงนี้เต็มไปหมดเลยอ่าผมได้ขบวนขั้นหนึ่งแล้ว โอ้โห เขาใช้โกแดงตีนะเดี๋ยวผมต้องฮิวตัวนักปวดขึ้นมาก่อนนะครับจ้างเนี่ยผมมันน่าจะไม่รอดแล้วนะ โอ้โหเจ็บคอเหลือเกินการทำเสียงชุยจีเนี่ย โอเคผมมาเดี๋ยวเราก็ฮิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาขอเปลี่ยนตัวกันหน่อยเพื่อนเดี๋ยวผมจุ๊บให้คุณเองนะงามครับไปเลยคนนี้ใจดีวะคนนี้ใจดีวะเดี๋ยวเราจุ๊บให้เองนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะรับผิดชอบนายเองนะ ฉันรู้เลยว่าแม่งูคนนี้ น่าจะพกหมามาหรือเปล่าพับไปก่อนหนึ่งที เออโดนแบบไม่เคยกลัวโอ้ไปกักตีผ้าไปตะไคร้อย่างนี้ยังไงครับยังไงครับโดนสปินมาหนีอู้มีการมีคิวมาไปจ่ายไปอีกนะโอ้ยังไงครับผมผมโดนสวนมาอีกทีหนึ่ง ยังไงยังไงหน้านี้หน้านี้แบบ ล้อหลอกล้อหลอกให้หัวล้อเล่นให้หัวล้อเล่นแล้วผมไม่อยากลากไปตรงนี้เลยแต่ผมไม่มีกีเล่นแล้วจะปีไม่ไล่ผมอีกแล้วอ่ะ <laughs> ทำไมใจร้ายอย่างวะขนาดเล่นตัวปั่นก็ยังไม่ไล่อีกอ่ะโอ้โห แต่ว่าเขาก็เดินเกมถูกแล้วนะครับเพราะว่าโกเวจีนเนี่ยต้องมาโซนเครื่องนั่นเองนะครับ อ้าวแล้วอยู่กันแถวนี้กันเต็มเลยแหละครับ แล้วอยู่กันเต็มเลยแหละครับ พาไปก่อนหนึ่งทีอ่าไม่ไม่ตามผมเหรอโอ้โห ตกใจ ขอโทษเพื่อนผมไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าคือมันใกล้เตรียมแล้วนะยังไงเราก็เข้าได้อยู่แล้วใจเย็นๆนะคุณนักดนตรีโอเคตอนนี้เครื่องน่าจะเตรียมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอามันเก้าเก้าเต็มไปเลย นี่เรียบร้อยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเครื่องหลุดอ้าวไปแกกราบใครน่ะ กราบใครล่ะครับพี่ผมไม่จ่ายไดฮาร์ดนะเพราะว่ายังไงเครื่องมาเตรียมอยู่แล้วนะเก็บไว้หลังเกมดีกว่าอุ้ย อุ้ยแม่งูคนนี้แม่น hitbox อยู่นะถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่เครื่องเตรียมไปพี่โอเคมีการเตรียมเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวผมไปประตูฝั่งโรงแรมมันหน่อยดีกว่าเกมนี้นี่เหมือนชุยจีเนี่ยไม่ได้จูงเลยนะเพื่อนๆนะ <laughs> เราไปจูกตัวเพื่อนก็มากกว่านะไม่ค่อยได้จูกตัวเองเท่าไหร่อยู่ไหนครับผมอยากเปิดประตู แต่ผมก็อยากจูกเหมือนกันอยากเปิดประตูและจูกในเวลาเดียวกันต้องทำยังไงแล้วเมื่อไหร่เพื่อนจะลง <laughs> นี่ก็ไปแช่งเพื่อนอย่างเดียวเลยโอ้โหไม่ไหวเลยนะโอเคมีการจุดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะเพื่อนส่งจดหมายติดต่อให้ฉันหน่อยสิเดี๋ยวฉันจุ้ยนายเองนะ นี่สวยมากนี่ บอกกันเลยว่าเวลาที่เรารับจดหมายของตัวนักแต่งนิยายเนี่ยเราจะได้สปรินต์ฟรีสามวิด้วยนะทำให้เราฉีกระยะได้อีกนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะเนี่ยยังไงคุณต้องจ่ายบิงโอ้โหโอ้โห น่ากดปิ๊งปองปิ๊งอ้าวคืออะไรอ่ะกดไม่ถูกปิ๊ง <laughs> โอ้ ผมไม่ได้เล่นนักดนตรีแน่เนี่ยผมเล่นไม่เป็นแล้ว นี่ เมื่อกี้ผมกดปิ้งปิ้งแล้วมันมันไม่เพิ่มความเร็วให้ผมอะเพราะว่าผมกดไม่โดนใช่ไหม ผมกดไม่โดนแน่ๆเลยเอ้ยมาแล้วว่ะแล้วมาล่ะครับแล้วมาล่ะครับโอ้โหแล้วไล่จริงจังไงอ้าวมาไล่จูกกำลังเกมแบบพี่อุ้ย มีการจ่ายบิงมาเลยว่ะโอ้ยเสียดายว่ะผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าตัวล่างหลักของเขาเนี่ย เอ่อยังไม่จ่ายบิงนะผมก็เลยไม่กล้าจ่ายไดฮาร์ดได้เองครับเพื่อนๆตอนแรกว่าจะเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนหน่อยก็คือแบบเออมาตรงไม้ปิดไม้ปุ๊บ พาขังเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขังแบบขังแบบพาลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเออตลกอยู่นะ วิเหมือนนักแต่งเพลงเหมือนโดนตีล้มไปแล้วนะเมื่อกี้ ตอนนี้เนี่ยผมก็ให้ตัวนักบวชเนี่ยไปช่วยผมเกินนะ อย่าเพิ่งทิ้งผมไปนะผมยังจะอยากออกประตูไปกับคุณนะครับคุณพีเชษอ่าว่ะแล้วพีเชษมารับเราด้วยไงน่ารักมากครับ อ่า ก็เป็นไงกันบ้างฮะในส่วนของคลิป Danganronpa ตัวเอกของตัวนะก็บอกกันเลยว่าผมมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันให้หายคิดถึงในส่วนของซีรีส์ Danganronpa เองวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะไว้เจอกันครับผม